ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ร้านเท่โซล่าเซลล์นะครับผมครับวันนี้ก็พาเพื่อนมาประกอบแบตเตอรี่อีกแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาทำการ balance นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็ผมวัดหาขั้วเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับก็ พอได้แบตเตอรี่มานะครับ วัดหาขั้วแบตเตอรี่นะครับ น่าจะ มันไม่มีขั้วบอกนะครับ ตอนแรกนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจพอหาดูแล้วขั้วมันเหมือนกันนะครับผม วัดหาขั้วบวกขั้วลบให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็มาทำการขนานนะครับผม ขนานก็ผมใช้เป็นรางปีกนกนะครับผม ทำการขนานไว้นะครับ นี่ครับก็ ใช้เป็น น็อตเบอร์สิบนะครับผม ขนาน ชาร์จนะครับ top charge นะครับ ให้มีแรงดันเท่ากันทุกก้อนนะครับ ก่อนประกอบทุกครั้งนะครับผม ก็ตอนนี้ก็จะมี ตัว nmc811 นะครับผมตัวนี้นะครับก็จะประกอบเป็นตัว สองร้อย แอมป์นะครับ ใช้เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็จะชุดนี้น่าจะส่งไปปาจีนนะครับผม ชุดนี้เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวเดิมของลูกค้านะครับ เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็ได้ทำการติดต่อเรามานะครับ ให้ทำการประกอบให้นะครับ nmc811 นะครับ เป็นแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ดีนะครับสำหรับผมก็เคย ใช้งานนะครับ เปิดแอร์นะครับ ได้ทั้งคืนแบบสบายๆนะครับผม แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ ผมใช้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะมี สอง ชุดนะครับ ประกอบส่งลูกค้าก็จะมี nmc811 นะครับ สองร้อยสามสิบสี่ แอมป์นะครับผม นี่ครับ ไม่เอี่ยมนะครับ แบตนะครับ ก็เป็นแบตที่ใช้งานดีนะครับ ตัวนี้ก็ น่าจะส่งไป สระบุรีหรือเปล่านะครับ ก็รอขึ้นงานเหมือนกันนะครับ ก็ทำ มาทำการชาร์จ balance นะครับ ข้อดีของ เอ็น เอ็ม ซี นะครับ โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยเยอะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้แรงดันชาร์จเต็มอยู่ที่ สี่จุดสอง โวลต์นะครับผม แรงดันปกติ อยู่ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับผม ก็มาขันให้มันแน่นนะครับ ก่อนทำการ ชาร์จเต็มที่ สี่จุดสอง โวลต์นะครับผม ก็เครื่องชาร์จผมจะเป็นตัวนี้นะครับ Switching Mode นะครับ สี่สิบ แอมป์ สองตัวนะครับ ก็เอาไว้ทำการ top charge balance เซลล์นะครับ ก็ขันให้แน่นๆเลยนะครับผม ตึงๆมือนะครับ ตอนนี้เราวัดแรงดันนะครับ อยู่ประมาณ สามจุดห้า นะครับ สามจุดห้า สามจุดหก นะครับผมตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเทียบกับแบตน้ำนะครับโอ้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ แบตน้ำนะครับ ดึง ดี โอ ดี discharge ออกได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราชาร์จเต็มร้อยเราก็ดึงออกได้แค่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เหมือนตระกูลแบตลิเธียมนะครับ อย่างเช่นฟอสเฟตก็ดึงได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เป็นแบตใหม่นะครับ แบตมือสองนะครับ ก็ยังน่าเล่นกว่าแบตน้ำอยู่นะครับ ตัวนี้ก็รอบชาร์จอยู่ สามพันห้าร้อย รอบนะครับผม ก็ หกเจ็ด ปีนะครับ ไม่ขาดแน่นอนนะครับ ถ้าเราดึง ดี โอ ดี ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นะครับ ไม่ดึงลึกเกินไปนะครับ เพื่ออายุการใช้งานของแบตด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำการ top charge balance ไว้นะครับ ทั้งคืนนะครับ ไม่เต็มแน่นอนนะครับ เพราะว่า สิบสี่ ก้อนนะครับผม สิบสี่ ก้อน โอ้ ก็ประมาณ พันกว่าแอมป์ ก้อนละหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็เครื่องชาร์จเราแค่ แปดสิบ แอมป์นะครับ จริงๆแล้วแรงดันนะครับ มันก็ ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณราวๆ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ก็ไม่น่าจะหนึ่งคืนก็น่าจะโอเคเต็มนะครับ โอเคครับทำการขันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ขนานกันชาร์จลงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาคอยดูกันอีกทีนะครับ ในตอนขั้นตอนการประกอบนะครับผม โอเคครับ ก็มาต่อกันนะครับ หลังจากที่เรา balance เซลล์นะครับ แต่ละก้อนนะครับ ชาร์จ top balance เรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเรามา ประกอบลงกล่องเรียบร้อยสวยงามนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเราใช้เป็น อ่าสิบสี่ เซลล์นะครับ ก็หนึ่งก้อนก็คือหนึ่งเซลล์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ทีนี้เราใช้เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็คืออินเวอร์เตอร์ของลูกค้านะครับเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์เราก็เลยจัดเซตเป็นเอ่อ สองร้อย แอมป์นะครับ สองร้อยสี่สิบ แอมป์นะครับ ในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผม ก็คือเราอนุกอนุกรมนะครับ อ่าก็คือเราขนานสองก้อนนะครับ ขนานเป็นชุดเป็นชุดไปนะครับ แล้วก็มาอนุกรมกันนะครับผม อนุกรมนะครับ แต่ละชุดนะครับผม เป็นเจ็ดชุดนะครับ ก็คือเป็นเจ็ดก้อนนะครับผม ตอนนี้เราก็เดินสาย บี เอ็ม เอส เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ กำลังจะประกอบนะครับ พร้อมส่งลูกค้านะครับ วันพรุ่งนี้นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับเราต่อ บี เอ็ม เอส ก็ใช้เป็นของ G กงนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ มี Active Balance ในตัวนะครับหนึ่งแอมป์นะครับผมตัวนี้นะครับ ทำไมต้องใช้แค่หนึ่งแอมป์นะครับ เพราะว่า เอ็น เอ็ม ซี นะครับ แรงดันมันจะไม่ห่างกันมากนะครับ แทบไม่ห่างกันเลยนะครับผม ไม่เหมือนเออของฟอสเฟตนะครับ ฟอสเฟตนี่ต้อง ใช้หนึ่งถึงสองแอมป์เลยนะครับ เพราะว่าห่างกันเยอะนะครับ ในที่นี้นะครับก็จะ วิธีการต่อนะครับผม ง่ายๆนะครับ ต่อจาก B ลบนะครับ ก็มาใส่จุดนี้นะครับ B ลบ นะครับ แล้วก็ บี หนึ่ง นะครับ บี หนึ่ง จุดนี้นะครับ ถ้าเราเขียนไว้นะครับ เราจะ เข้าใจง่ายด้วยนะครับผม บี หนึ่ง บี สอง นะครับ บี สาม บี สี่ บี ห้า นะครับผม บี หก แล้วก็ บี เจ็ด นะครับ นะครับ ตัวนี้ บี เจ็ด นะครับ ที่มีสองเส้นนะครับ ก็คือ ตัว บี เอส นะครับ มันจะมีไฟเลี้ยงนะครับ เป็นไฟบวกนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นสุดท้ายเลยนะครับ เราก็ต้องต่อไปที่ขั้ว ไฟบวกด้วยนะครับ เป็นการ ทำงานของ บี เอ็ม เอส นะครับ ในการเปิดเครื่องนะครับ ทีนี้ในการเปิดเครื่องนะครับ ผมจะมีคลิปแยกสอนนะครับ จะเป็นการปลุก บี เอ็ม เอส นะครับผม จริงๆนะครับ ไฟจะไม่ติดนะครับ ดวงข้างล่างนะครับ เราต้องปลุกมันก่อนนะครับ ปลุก บี เอ็ม เอส นะครับ ปลุกเสร็จปุ๊บ เราก็มาโหลดแอปนะครับ ทีนี้ผมจะติดตัวแอปไปให้ลูกค้าเลยนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็มาโหลดแอปนะครับผม เข้ามาที่กล้องนะครับ ก็มา สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับผม โอเค นี่ครับ ก็จะเป็นหน้าตาแอปขึ้นมานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ คลิก to download แอปนะครับผม ในที่นี้จะมี Android นะครับ iOS แล้วก็ Google Play นะครับ ผมผมใช้เป็น iOS นะครับ ก็เลือกเป็น iOS ได้เลยนะครับ ก็กดดาวน์โหลดนะครับผม ใช้งานดีมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ไม่ต้องตั้งอะไรให้ยุ่งยาก แล้วก็เปิดนะครับผม ก็ตกลงนะครับ ใช้บลูทูธ กดสแกนนะครับ แค่นี้เลยนะครับ ง่ายๆ ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็ใส่รหัสนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ โอเค นี่ครับ เรียบร้อย จบเลย นี่ครับเซลล์ ห่างกัน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โวลต์นะครับผม เซลล์แต่ละก้อนนะครับห่างกันน้อยมากนะครับผม เพราะว่าเราทำการ top balance ดีนะครับผม ก่อนประกอบทุกครั้งก็ต้อง balance เซลล์ทุกก้อนให้เท่ากันเลยนะครับ สิ่งสำคัญในการประกอบนะครับ ก็บอกแรงดันทุกเซลล์นะครับดูง่ายนะครับผมก็มีบอกแรงดันเป็นโวลต์บอกแอมป์นะครับ ในการใช้บอกกำลัง power นะครับก็กำลังวัตต์นะครับ ตัวนี้ก็ capacity สองร้อยสามสิบสี่ แอมป์นะครับ ก็จะบอกเอ่อแรงดันโวลต์ แต่ละเซลล์นะครับโวลต์สูง balance นะครับ ก็แบตเตอรี่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตัวนี้เรายังไม่ได้ตั้งค่านะครับเดี๋ยวตัวนี้ก็จะบอกเป็นเอ่อ resistance นะครับผมความต้านทานภายในของแบตเตอรี่แต่ละก้อนนะครับมีเจ็ดก้อนนะครับผม มากดตั้งค่ากันนะครับมา ตัวนี้ก็เป็นรหัสหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ โอเคกดเข้ามานะครับนี่อันนี้ผม ก็จะตั้งค่าประมาณนี้นะครับ กระแสชาร์จ continue charge current ก็ประมาณหกสิบแอมป์นะครับผมตั้งไว้ ก็พวกนี้ก็จะเป็นค่าโรงงานนะครับ ตัวนี้ก็จะมาสั่งเปิดปิดนะครับเป็น ตัวชาร์จกับ discharge ได้นะครับ แล้วก็มีคำสั่งทำ balance นะครับผม โอเคสั่งเปิดเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับใช้งานง่ายมากสำหรับแอปตัวนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับงานแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ก็เป็นลิเธียม nmc นะครับแปดหนึ่งหนึ่งนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม ใช้งานดีมากนะครับรอบชาร์จยาวนานเลยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ดีกว่าแบตน้ำแบตเจลแน่นอนนะครับรับประกันนะครับ ตัวนี้เรามีรับประกันให้นะครับหนึ่งปีนะครับผม มีปัญหาอะไรโทรปรึกษาเราได้ตลอดนะครับผม ก็ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับในการทำงานของเราด้วยนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็มารีวิวนะครับส่งงานเพียงเท่านี้นะครับผม วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม